นะครับเดี๋ยวผมกราบขออนุญาตนิดนึงนะครับผมกราบขออนุญาตขอเปิดคลิปนะครับที่ผมมีโอกาสได้ร่วมสัมภาษณ์กับคุณป่าวุฒินะครับกับท่านพี่สุชาตินะครับท่านสุชาตินะครับสิงคเนติโรจน์นะครับท่านเป็นทนายความชื่อดังนะครับสำนักงานกฎหมายสุชาติแอนด์แอสโซซิเอทนะครับพอดีในช่วงนี้คลิปนี้ประมาณ10กว่านาที19นาทีนะครับเป็นประเด็นที่เรียนถามท่านพี่สุชาติเกี่ยวกับการเซ็นบัตรประชาชนนะฮะต้องทำอย่างใดถึงจะปลอดภัยนะฮะว่าเราจะต้องเซ็นแบบไหนและเวลาเราเข้าตึกเราจะต้องแลกบัตรเราจะต้องทำยังไงนะฮะเราจะต้องแลกไหมหรือไม่แลกได้ไหมหรืออะไรต่างๆนะครับในคลิปนี้นะฮะโดยคลิปดังกล่าวที่ผมได้ร่วมจัดกับคุณป่าวุฒิรพงศ์นะครับและเรียนสัมภาษณ์ท่านพี่สุชาตินะครับสิงคเนติโรจน์นะครับเมื่อออกอากาศสดไปเมื่อวันเสาร์ที่ 7 กันยายน 2562 นะครับกราบเรียนเชิญรับฟังเลยครับผม ครับ
ครับ
นะฮะวันนี้ผมกราบขออนุญาตนะฮะเรียนสัมภาษณ์นะฮะพี่สุชาตินะครับคุณสุชาตินะครับสิงคเนติโรจน์นะครับท่านเป็นทนายความชื่อดังนะฮะสำนักงานกฎหมายสุชาติแอนด์แอสโซซิเอทนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ
ผมอยากจะขอความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเซ็นบัตรประชาชนนะครับว่าจะเซ็นยังไงให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็รวมถึงการไปแลกบัตรประชาชนเข้าสถานที่ต่างๆด้วยนะครับหรือว่าบางทีเราไปซื้อสินค้าเขาก็จะขอเราบัตรประชาชนเราไปถ่ายนะฮะเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าบัตรประชาชนเราจะปลอดภัย
อืม ครับ จะไม่โดนก๊อ
แล้วก็ไม่มีข้อมูลรั่วไหลแล้วก็ไม่ได้นำไปใช้ในทางอื่นด้วยอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ท่านพี่สุชาติอยู่ในสายนะครับ
ปปี้เลย ครับ ฮะ อ๋อครับ
กราบสวัสดีครับพี่สุชาติครับ
ครับ สวัสดีครับคุณเฮาครับ
ครับสวัสดีครับพี่สุชาติครับ
สวัสดีครับคุณวุฒิครับ
ครับ
ครับ
และก็กราบสวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับผม
ครับ ครับครับ
ครับกราบขอบคุณท่านพี่สุชาติเป็นที่สุดเลยนะครับที่ท่านสละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมและป่าวุฒิในรายการนะครับผม
ครับครับยินดีครับ
ครับ พี่สุชาติครับจะเรียนถามนิดนึงนะครับเกี่ยวกับการเซ็นบัตรประชาชนนะครับจะต้องทำยังไงเพื่อความปลอดภัยนะครับข้อ1ข้อ2แล้วถ้าบางทีเราไปสถานที่ต่างๆเราต้องแลกบัตรแลกอะไรต่างๆเนี่ยฮะแล้วเราจะปลอดภัยได้ยังไงกับบัตรประชาชนเราว่าเขาจะไม่เอาของเราไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับพี่สุชาติครับ
ครับ ก็เรื่องของการเซ็นรับรองหรือเซ็นบัตรประชาชนใช่ไหมครับในกรณี
ครับครับ
ใช่ครับ
ที่ เราจะต้องพูดง่ายเซ็นรับรองเอกสารนะครับ
ครับครับพี่สุชาติครับ
ครับ
บัตรประชาชนเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นเอกสารสำคัญที่สุดนะสำหรับเรานะเพราะว่า
อ๋อครับ
เอกสารหรือว่าข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมันจะอยู่ในหน้าของ บัตรประชาชนทั้งหมดนะครับไม่
อืมครับ
ครับ
ว่าจะเป็นที่อยู่นะฮะหรือว่าการแสดงตัวตนใบหน้านะฮะและที่อยู่ทั้งหลายทั้งมวลจะอยู่ในบัตรใบเดียวฉะนั้นเนี่ยบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยก็ถือว่าสำคัญนะ
ครับ อ๋อ
ครับ
สำคัญ
ครับ
ครับ
มากๆนะครับ
ครับ
ครับ
นี้ในเรื่องของการเซ็นรับรองบัตรประชาชนเนี่ยถ้าจำเป็นจะต้องเซ็นเนี่ย
ครับ
ผมมีข้อสังเกตอยู่สัก 3-4 ข้อนะครับ
ครับครับครับ
เพื่อจะอย่างน้อยเนี่ยเพื่อป้องกันพวกมิจฉาชีพในการที่จะเอาบัตรประจำตัวประชาชนของเราเนี่ย
ครับ
ไปทำอย่างอื่นนะครับ
ครับ
ครับ
คืออาจจะป้องกันได้ไม่ 100% แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้ามีข้อสังเกตสัก 3-4 ข้ออย่างที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้นะมันก็จะทำให้
ฮะ
ลดหรือว่าลดความเสี่ยงในการที่จะพูดง่ายคือมันจะทำยากขึ้นนะครับพวกมิจฉาชีพนะข้อแรกก็คืออย่างนี้นะครับ
อ๋อครับ
ครับ
คือถ้าเราใช้บัตรสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ย
ครับ
ข้อแรกก็คือที่จะต้องทำไว้เลยก็คือว่าจะต้อง ครอสนะฮะก็คือเขียนขีดค่าไว้นะครับว่า
ครับ
คือต้องบอกวัตถุประสงค์ของบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับว่าใช้เพื่ออะไรนะครับ
อ๋อ
อืมครับ
เช่นในกรณีที่ ไปสมัครงานก็ต้องเขียนไว้ว่า
ครับ
ใช้สำหรับสมัครงานเท่านั้นนะครับ
อ๋อ
หรือว่า ใช้สำหรับยื่น เอกสารหรือใบสมัครงานหรือว่าเป็นเรื่องของ การซื้อของเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
อ๋อ
จะต้องมีข้อความเขียนว่าใช้สำหรับอะไรเท่านั้น
อืม
ซึ่งแนะนำว่าจะต้องมีคำว่าข้อความว่าเท่านั้นด้วยนะครับเพราะมิฉะนั้น
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ
คือถ้าเขียนว่าใช้สำหรับสมมตินะครับ
ครับครับ
ใช้สำหรับสมัครงานเนี่ยฮะ
ครับ
เขียนว่าอย่างนี้ถ้าไม่มีเท่านั้นเขาจะพวกมิจฉาชีพก็อาจจะเอาข้อความที่ว่าเนี่ยไปเติมคำว่าและทำอย่างอื่นด้วยเห็นไหมฮะ
อ๋อ
อ๋อ
นั้นตรงนี้จะต้องมีข้อความว่าเท่านั้นนะครับให้ก็
เท่านั้น
อ๋อ
คือข้อหนึ่งก็คือว่าบอกวัตถุประสงค์ในการใช้บัตรประจำตัวประชาชน
อ๋อ
ครับ
นะครับข้อสองก็คือว่า
ครับ
คือบัตรประชาชนเนี่ยมัน จะต้องเขียนวันเดือนปีไว้ด้วยนะครับ
ฮะ
อ๋อ
ว่าเช่นพอเราเขียนไปปุ๊บเนี่ยจะต้องระบุวันเดือนปีว่าเราเซ็นเมื่อวันที่เท่าไหร่อย่างน้อยก็จะช่วยให้เรารู้ว่า
อ๋อครับ
เราเนี่ยเซ็นเมื่อไหร่นะครับนะฮะ
ครับครับ
อืมครับ
ข้อสามเนี่ยก็คือ ข้อสังเกตข้อสามก็คือ ถ้าไปเลยขีดเส้นไปเลยนะฮะจะเป็นเส้นเดียวหรือสองเส้นก็ได้นะครับพา
อ๋อครับ
ดผ่านก็คือสำเนาบัตรประชาชนของเราเลยนะครับ
อ๋อครับครับ
อืมครับ
แล้วก็เขียนไปนะครับเขียนให้อย่างที่ว่านะคือบอกวัตถุประสงค์แล้วเขียนพาดไปนะครับพอ
ครับ ครับ
ข้อสี่ก็คือว่า พอเขียนเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เซ็นชื่อ
อ๋อครับ
นะครับเซ็นชื่อไม่ว่าจะเป็นลายเซ็นหรือว่าจะเป็นตัวเขียนก็ได้นะครับเป็นลายเซ็นก็ได้นะครับ
อืม
ครับ
เขียนไปให้พาดผ่านที่ตรงบริเวณ บัตรประจำตัวของเราเลยนะครับ
ครับ
อ๋อครับ
แล้วข้อสุดท้ายข้อสังเกตข้อสุดท้ายก็คือว่า สีปากกานะครับ
ครับ
ควรจะต้องใช้สีดำเท่านั้นนะฮะ
อืม
อ๋อ
เหตุผลเพราะว่าอย่างนี้ครับคุณเฮาครับเพราะว่า
ครับ
มันจะมีเครื่องถ่ายเอกสารบางประเภทหรือบางยี่ห้อ
ครับ
ที่สามารถดูดเขาเรียกว่าดูดปากกาดูดสีน้ำเงินได้นะฮะ
อ๋อครับพี่สุชาติครับ
อืมครับ
ฉะนั้นถ้าใช้เครื่องถ่ายเอกสารจำพวกนี้แล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะดูด สีน้ำเงินออกไปนะฮะ
อ๋
อืม
พอดูดสีน้ำเงิน
อ
พอสีน้ำเงินปุ๊บเนี่ยก็จะเหลือเฉพาะบัตรขาวดำละนั้นแต่ถ้าเป็นปากกาขาวดำเนี่ย
อ๋อครับ ครับ
ไม่สามารถดูดได้เพราะว่าถ้าดูดขาวดำก็หมายถึงว่าจะต้องดูดข้อมูลเขาเรียกว่าข้อมูลในบัตรประชาชนของเราไปด้วยซึ่งมันก็ใช้ไม่
อ๋
อืม
ได้ใช่ไหมครับ
ออ๋อครับ
ครับครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าทำก็หรือว่าถ้าจะต้องเซ็นก็
ครับ
แนะนำให้เป็นสีดำนะครับนะฮะ
อ๋อ
อืม
ครับ
ครับอันนี้ก็คือข้อสังเกต คร่าวๆนะครับประมาณสัก 4-5 ข้อนะครับในการที่จะป้องกันเพื่อจะไม่ให้มิจฉาชีพเนี่ยเอาบัตรประชาชนของเราไปทำอย่างอื่นนะครับผม
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ครับ
พี่สุชาติครับเพราะบางสถานที่เขาอาจจะบอกว่าเออขออย่าใช้เป็นสีดำได้ไหมใช้เป็นสีน้ำเงินอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราจะทำยังไงหรือว่าถ้าทางที่ดีก็คือเราอาจจะเซ็นเป็นสีดำดีกว่าชัวร์กว่าขีดค่าก็สีดำ
อ๋อชัวร์กว่าครับก็คือว่าวิธีการป้องกันอย่างที่ผมบอกว่า
ครับ
เราสามารถลดความเสี่ยงตรงนี้ได้อย่างน้อยก็คือเพื่อให้มันยากขึ้นนะครับ
อ๋อครับครับ
ว่าใช้สีดำนะฮะ
อ๋อครับ ครับ
ให้ใช้สีดำดีกว่าครับ
ครับ
อืมครับ
แล้วในส่วนของเอกสารสมมุติบัตรประชาชนเราเซ็นนะฮะบางทีเราขีดค่าเสร็จเราเขียนต่างๆตามที่ท่านพี่สุชาติช่วยแนะนำเสร็จแล้วบางทีทางหน่วยงานเขาบอกว่าอู้ทำไมคุณเขียนเลอะเทอะเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะใช้ไม่ได้หรืออะไรต่างๆหรือว่ามันจะมีผลทางกฎหมายอะไรไหมครับถ้าเราเซ็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับบนบางทีอาจจะไปเขียนติดตรงวันเดือนปีเกิดเราหรือหมายเลขบัตรประชาชนเราในสำเนาอย่างเงี้ยครับพี่สุชาติครับ
อย่างนี้ครับในเรื่องของการแสดงบัตรพวกนี้เนี่ย
ครับ
ครับ
เราสามารถเขียนได้เพราะว่ามันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของเรานะครับ
อ๋อครับครับ
อืม
ไม่มีศูนย์ราชการไหนนะครับที่บอกว่า
ครับ
คุณห้ามเขียนมันไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่างน้อยมันเป็นการเรื่องของ
อ๋อ
protect ในส่วนของข้อมูลของเรานะฮะ
อ๋
อืมครับ
อัน
อ
ไม่มีครับไม่มี ทางส่วนราชการเนี่ยไม่มีข้อความหรือว่าไม่มีกฎหมายห้ามไว้ที่บอกว่าห้ามขีดเขียนว่าใช้สำหรับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่มี
อ๋อ
อืมครับครับ
นะครับ
อ๋อ
สามารถดำเนินการได้นะฮะ
อ๋อ
อ๋อครับพี่สุชาติครับแล้ว
ครับผม
สมมุติว่ามันจำเป็นไหมฮะว่า เวลาเราเซ็นแล้วเราต้องเขียนเป็นตัวอักษรหรือว่าเป็นลายเซ็นเราก็ได้หรือว่าต้องเขียนตัวบรรจงอะไรอย่างเงี้ยครับพี่สุชาติครับ
จะเขียนแบบไหนก็ได้ครับคุณเฮาครับเพื่อว่าแต่ถ้าแนะนำนะครับคือถ้าให้มันมีไปรัดกุมไปอีกก็คือว่า
ครับครับ ครับ
ปกติเราจะเซ็นมันจะมีสองแบบใช่ไหมครับคือเรื่องของลายเซ็นแล้วก็ตัวเขียน
ครับ อ่าครับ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 
ครับครับครับ
นะครับ คือถ้ามันเป็นเอกสารสำคัญเนี่ยผมมองว่าสามารถเขียนได้ทั้งสองอย่างนะครับเช่น
อืม
เราเขียนลายเซ็นบอกว่ารับรองสำเนาถูกต้องใช่ไหมครับ
ครับครับ
ครับครับ
คุณเฮาก็จะเซ็นลายเซ็น
ครับ
แล้วก็ตอนท้ายเนี่ยวงเล็บไว้ก็จะเป็นชื่อและนามสกุลจริง
อ๋อ
ก็ได้ครับเขียนได้ทั้งสองอย่างครับ
อ๋อครับ
ครับ
อ๋อ
นะฮะ
ครับ แล้วในกรณีที่ว่าบางทีที่เรากลัวก็คือกลัวว่าบางทีเราแค่เซ็นเฉยๆใช่ไหมครับ
ครับ
หรือว่าบางทีสำเนาบัตรประชาชนที่เขาเอาไปแล้วเขาบอกอ่ะไม่ต้องเซ็นก็ได้อย่างเงี้ยฮะมันจะมีความแตกต่างถ้าเราไม่เซ็นอย่างเงี้ยฮะมันมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนครับพี่สุชาติครับ
ครับ อ๋อเสี่ยงสิครับเพราะว่าถ้าไม่เซ็นเลยเนี่ย
ครับ
คุณเฮากับคุณวุฒิลองสังเกตดูครับดูนะฮะว่าปกติเนี่ยบางทีตามข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าทางทีวีเนี่ย
อ๋อครับครับ ครับ
ครับ
เราอะทำบัตรประชาชนหายหรือว่าสำเนาบัตรหายอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วจู่ๆเนี่ย
อ๋อครับครับ
ครับ
มีหมายศาลมาว่าเราเป็นหนี้บัตรเครดิตหรือว่าถูกฟ้องเงินกู้อย่างเงี้ยฮะ
ครับ โอ้
ครับ
อย่างนี้ก็คือเขาเอา เขาเรียกข้อมูลหรือว่าบัตรประชาชนของเราเนี่ย
ครับครับ
ไปแสดงเขาเรียกว่าไปดำเนินการในการเขาเรียกว่ากู้เงินนะฮะหรือว่าไป
ครับครับ
สมัครบัตรเครดิตอะไรพวกนี้
ครับ
ชื่อก็จะเป็นของเราใช่ไหมฮะ
อ๋อครับครับ
อืมครับ
อันต้องขีดค่าครับอย่างที่ผมเคยเรียนไว้ว่า
อ๋อ ครับครับพี่สุชาติ
เราสามารถป้องกันตรงนี้ได้นะครับเพื่อ
ครับ
ลดความเสี่ยงตรงนี้นะฮะ
อ๋
อืม
ไม่มีกฎหมายไหนที่บอกว่าห้ามเขียนนะครับไม่มีครับนะ
อ อ๋อครับ
อืม
ครับสามารถป้องกันได้ตรงนี้นะฮะ
ครับ อ๋อ อ๋อครับพี่สุชาติเรียนถามอีกนิดนึงว่าถ้าสมมุติในกรณีที่เขาเอาบัตรประชาชนเปล่าๆเราแล้วเขาไปเซ็นที่ลายเซ็นเราจะพิสูจน์ยังไงว่าเป็นของเราหรือไม่ใช่ของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าบางทีอายุส่วนหนึ่งเวลาการเวลาเปลี่ยนไปบางทีลายเซ็นเราก็จะไม่เหมือนกันด้วยบางทีเราเคยเซ็นตอนอายุ10กว่าขวบพอ20กว่า
ครับ
ครับ
มันก็อาจจะผิดเพี้ยนไปหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับพี่สุชาติครับ
ถูกต้องครับเพราะว่าอย่างนี้ครับคุณเฮาครับก็คือลายเซ็นของเราโดยปกติเนี่ยจะไม่เหมือนกัน 100% นะครับ
อ๋อครับครับ
อืมครับครับ
ผมเซ็น10 ครั้งเนี่ย
ครับ
ผมก็ไม่เหมือนกันทั้ง10 ครั้งเหมือนกัน
อ๋อ
อื
แต่ว่าสิ่งที่จะสามารถตรวจสอบได้ก็คือเรื่องของลายเส้นและก็น้ำหนักนะครับ
อ๋อ
แล้วก็บางทีมันจะมีเขาเรียกปลายมือนะครับ ก็คือว่าหนักเบาหรือว่าบางทีเนี่ยเขาเรียกพอหนักเบาเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำหนัก
ครับ
หรือว่าตำแหน่งหรือเว้นช่องไฟลักษณะมันแม้มันจะไม่ตรงกันทีเดียว แต่ว่า
ครับ
ถ้าดูแล้วเนี่ย มันใกล้เคียงกันนะครับ มันก็ต้องดูหลาย ๆ อย่าง ซึ่งการ
อ๋อ
พิสูจน์ลายมือเนี่ยคือถ้ามีความจำเป็นจริงๆเนี่ยนะมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเซ็นหรือไม่เซ็นนะครับพวกนี้เนี่ยอาจจะ
ครับครับ ครับ
ครับ
ต้องให้ส่งกองพิสูจน์หลักฐานนะครับ
อ๋
อืมครับ
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้พิสูจน์
อ
อ๋อ
ซึ่งพวกนี้เนี่ยถ้ามันมีประเด็นอย่างนี้เนี่ยการส่งไปเนี่ยก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการพิสูจน์นะครับก็ต้องว่ากันว่า
อ๋อ ครับ อ๋อครับครับท่าน อ๋อ
ยังไงนะฮะจำนวนเงินเท่าไหร่ยังไงนะครับแต่ถ้าเป็นประเด็นในการที่บอกว่าเราได้ไม่เคยเซ็น
อ๋อ
แต่ทำไมมีเราก็สู้เรื่องเกี่ยวกับการปลอมลายเซ็นอย่างนี้ก็ได้ครับนะฮะ
ครับครับ อ๋อครับครับ
อืมอืมครับ
ครับผม
ครับแล้วอีกกรณีหนึ่งขอเรียนถามขอความรู้พี่สุชาติสมมุติว่าคุณพ่อผมใช่ไหมฮะแต่ว่าเสร็จแล้วผมอาจจะขออนุญาตคุณพ่อผมมาแล้วก็เหมือนกับเขาเซ็นรับมอบอำนาจให้ผมไปทำแทนโดยเซ็นเข้ามาในนั้นแล้วผมก็มาเซ็นต่อในนั้นหรือว่าถ้าเป็นบัตรประชาชนคุณพ่อแต่ว่าเหมือนกับผมเอามาใช้แล้วก็ผมก็เขียนว่าผมใช้แทนได้ไหมครับอย่างเงี้ยฮะ เพื่อ
ใช้แทนไม่ได้ครับคุณเฮาไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้เลยครับอ๋อ
เพราะว่าบัตรประชาชนเนี่ยของใครก็ของมันนะครับของ
อ๋อครับครับ
นะฮะ คือถ้าเช่น ถ้าอย่างคุณเฮาพูดเมื่อกี้ก็คืออย่างคุณพ่อเนี่ย
ครับครับ ครับ
ได้มอบหมายให้คุณเฮาไปดำเนินการอะไรบางอย่างนะครับ
อ่าครับครับครับ
ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะต้องมีสำเนาบัตรประชาชนของคุณพ่อแล้วก็
อ๋อ
เขียนไว้อย่างที่ผมบอกว่าบอกวัตถุประสงค์ในการใช้บัตรประจำตัวประชาชนว่า
อ๋อ
จะต้องใช้อะไรเช่น ถ้าคุณพ่อบอกว่าให้คุณเฮาเนี่ยไปโอนที่ดินนะฮะ
ครับ ครับครับ
อืมครับครับ
คุณพ่อก็ต้อง คอสแล้วก็บอกวัตถุประสงค์เขียนไว้นะครับอย่างที่ผม
อ๋อ
อ๋อ
ว่าเมื่อกี้ขั้นตอนตามเมื่อกี้ก็บอกว่า
ครับ อ๋อครับ
ใช้สำหรับโอนที่ดินหมายเลขโฉนดที่ดินเลขที่ที่นี้
ครับครับ
อืม
134เท่านั้นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อครับ
อ๋อ
มันก็จะเป็นกระบวนการหรือขั้นตอนที่ผมได้กล่าวมาขั้นต้นเมื่อกี้นะฮะ
อ๋อ
ครับครับ
อันนั้นน่ะคือ บัตรประชาชนเนี่ยมันใช้แทนกันไม่ได้นะครับนี้ก่อนนะฮะของใครของมันนะครับ
อ๋อครับครับ ครับ
แต่สามารถมอบอำนาจให้ไปดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งได้
อ๋อ อ๋อก็อาจจะเขียนว่า วัตถุประสงค์เพื่อมอบอำนาจให้ผมไปใช้ในการทำการแทนอะไรอย่างนี้แล้วผมก็ต้องเซ็นกำกับด้วยอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับหลังจากที่คุณพ่อเซ็น
ใช่ครับ ใช่ครับ ไม่ต้องครับไม่ต้องครับไม่ต้องครับคือคุณพ่อจะต้องเป็นคนเซ็นกำกับนะครับคุณพ่อจะ
อ๋อไม่ต้องเลยเหรอครับ
อ๋อ
อ๋อ
ต้องคือคุณพ่อ ของใครคุณพ่อก็ต้องเซ็นอันนั้นแต่ว่า
ครับ อ๋อครับครับ
พอหนังสือพอ ใช้หนังสือหรือหนังสือมอบอำนาจ พอใช้บัตรประชาชนแล้วเนี่ยแล้วก็ไปประกอบกับหนังสือมอบอำนาจอย่างเงี้ยฮะ
ครับครับ ครับ อ๋
ครับ
ทางคุณเฮาก็จะต้องมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคุณเฮาซึ่งเป็นผู้รับมอบอำนาจอีกหนึ่งฉบับ
อ อ๋อครับครับ อ๋อ
ครับ
ในการที่จะไปสำนักงานที่ดิน
ครับ อ๋อ
เพื่อให้เขา ตรวจสอบแล้วก็เป็นหลักฐานว่าเราได้เป็นผู้รับมอบอำนาจแล้วก็สู่กระบวนการในการที่ตรวจสอบหนังสือมอบอำนาจถูกต้องหรือไม่นะครับ
อ๋
อืม
หลักฐานก็เบื้องต้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
อครับ อ๋อครับ
ครับ
ครับครับอย่างนี้ขอมาเพิ่มอีกประเด็นหนึ่งครับพี่สุชาติครับบางทีเราเข้าไปสถานที่เอกชนสถานที่ภาครัฐหรืออะไรต่างๆเขา
ครับ
ครับ
จะต้องขอแลกบัตรประชาชนซึ่ง
ครับ
ผมก็เคยตั้งข้อสังเกตว่าถ้าผมจะปฏิเสธไม่ให้แลกเขาก็ไม่ให้ผมเข้า แล้วก็ถ้าเราให้เขาไปอย่างเงี้ยฮะแล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าบัตรประชาชนเราข้อมูลเราเดี๋ยวนี้เขาเอามือถือมาถ่ายเก็บไว้แล้วไปทำอย่างอื่นเราก็กลัวตรงเนี้ยฮะเราจะปฏิเสธได้ไหมฮะหรือว่าไม่ได้เลยครับ
ครับ อย่างนี้ก่อนนะครับก็คือว่าตามสถานราชการก่อนนี้ถ้าสถานราชการก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ครับครับ
ปกติอันนี้ก่อนผมจะแบ่งว่า สถานราชการกับเอกชนก่อนนะครับถ้าสถานราชการเนี่ยนะครับถ้าสถานราชการเนี่ย
อ๋อครับครับ
ก็จำเป็นนะครับคุณเฮาครับก็จะจำเป็นที่จะต้อง
อ๋อครับ
เขาเรียกว่าระบบรักษาความปลอดภัยของราชการนะครับว่าจำเป็นที่จะต้อง
อ๋อครับ ครับ
เอาบัตรประจำตัวและก็แลกบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ
อ๋อครับ
อืมครับ
แต่ว่าถามว่าแล้วถ้าเราไม่ได้เอาบัตรประชาชนไปเนี่ย
อ๋ออ๋อครับ
เข้าได้ไหมก็ได้นะฮะก็หมายถึงว่าก็อาจจะเป็นใบขับขี่หรือใบอย่างอื่นที่มันมีหน้าตาของเรานะครับระบุ
อ๋อ อ๋อ
ครับ
ว่าเป็นตัวตนของคุณเฮาเองใช่ไหมฮะ
อ๋อครับครับ
อันตรงนี้เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องแลกแต่ทีนี้ครับคือในส่วนสถานราชการเนี่ย
อ๋อ
พวกนี้เนี่ยมันก็จะมี เขาเรียกอะไรคือถ้าถูกเขาเรียกว่าเอาข้อมูลไปดำเนินการพวกนี้ถ้าเราเสียหายเนี่ยเราก็สามารถที่จะดำเนินการ
ครับครับ ครับ อ๋อ
ฟ้องร้องได้นะครับอันนี้ข้อแรกก่อนนะครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นเอกชนเช่นคุณเฮาเดินทางไป คอนโดเพื่อน
อาครับครับ
หรือว่าจะเป็นตามห้างตามร้านหรือว่าที่อื่นก็ตามที่เป็นของเอกชนนะครับ
อาๆครับ ครับ
พวกนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นที่ต้องให้บัตรประชาชนเลยนะฮะ
อ๋
อ๋อครับ
สามารถปฏิเสธได้เลยนะ
อ
ครับ
ครับอย่างนี้ครับ
อ๋อ
อาจจะเป็นคือถ้าแลกพวกนี้เนี่ยแลกบัตรเนี่ยอาจจะต้องเป็นบัตรที่เป็น อาจจะไม่ใช่บัตรประชาชนหรือใบขับขี่อาจจะเป็นบัตรพวกบัตรพนักงานนะฮะอาจจะเป็นถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศทั่วไปอาจจะเป็นบัตรพนักงานหรือเป็นบัตรนักศึกษาก็ได้นะครับที่
อา
อืม
ระบุตัวตนของตัวเราเองนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องให้ฉะนั้นตรงนี้เนี่ย
อ๋อ อ๋อ
คือ แต่ผมมองว่าสถานราชการเนี่ยเขาก็ไม่ได้ฟิกว่าจะต้องจำเป็นจะต้องบัตรประชาชนนะครับนั้นตรงนี้เนี่ย
อ๋อครับ
คือ ถ้าเขาจำเป็นจริงๆก็ต้องให้นะครับเพราะว่า
ครับ อ๋อ
เป็นเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยแต่ถ้าเอกชนเนี่ยเราสามารถปฏิเสธได้เลยนะครับผม
อ๋อครับครับ อ๋อ
อ๋อครับ
แล้วเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ให้เราเข้าไหมฮะบางที่ผมบางทีเขาบอกขอบัตรประชาชนบอกเรามีบัตรอื่นได้ไหมเขาบอกไม่ได้ต้องเป็นบัตรประชาชนสมมุติอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเราจะปฏิเสธยังไงอะครับพี่
ก็ต้อง ครับ ก็ต้องดูว่าสถานที่ราชการที่เราไปเนี่ยเรามันคืออะไร
ครับครับ อ๋อครับ
แล้ว เวลาเราไปติดต่อสถานราชการเนี่ยถ้าคุณไม่เอาใบบัตรประชาชนไปเนี่ยคุณไปติดต่อได้ยังไง
ครับครับ อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลาติดต่อราชการยังไงตัวคุณเอาเองจะต้องเอาบัตรประชาชนไปอยู่แล้ว
อ๋อครับครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
เมื่อไปปุ๊บเนี่ยเรา ก็ พอจะต้องแลกเนี่ย
ครับ
เราจะต้องบอกว่ามีความจำเป็นที่ต้องใช้บัตรประชาชนใช่ไหมครับอะไรเข้าไปอย่างเงี้ยฮะ
อื มครับครับ
อืม
แล้วก็อาจจะต้องเข้าไปติดต่อสำนักงานหรือว่า
ครับ
สถานราชการที่คุณเอาได้เข้าไปนะครับ
อ๋อครับครับพี่สุ
ครับครับ
ก็ต้องแจ้งไปนะครับ
ชาติครับ ครับอ๋อแล้วในกรณีของเอกชนเนี่ยฮะถ้าเกิดเขายังยืนยันว่าจะขอบัตรประชาชนอย่างเดียวอย่างเงี้ยฮะเราจะ
คืออยู่ที่เราครับเราไม่จำเป็นต้องให้ครับนะฮะเราไม่ให้ครับ
อ๋ออ๋อ
ยิ่งโดยเฉพาะบอกว่าถ้าไม่ให้จะขอถ่ายบัตร ส่งเขาเรียกว่าถ่ายรูปก่อนได้ไหมอย่างนี้ยิ่งไม่ได้ใหญ่นะฮะคุณเอานะครับ
อ๋
อืม
เพราะว่า
อ
ข้อมูลของเราเนี่ยมันจะถูกส่งต่อไปทางโซเชียลนะครับหรือว่า
ครับครับ
สามารถที่จะไปดำเนินการอะไรอย่างนี้มีความเสี่ยงเป็นอย่างมากนะครับ
อ๋อ
อันถ้ายิ่งถ่ายรูปเนี่ยยิ่งไม่ให้ใหญ่นะครับและอย่างที่บอกว่าไม่มีกฎหมายตัวไหนที่จะบอกว่า
อ๋อ
จะต้องใช้บัตรประชาชนเท่านั้นในการที่คือ ในโดยปกติเวลาไปติดต่อ
ครับ
คอนโดนะฮะหรือว่าสถานที่เอกชนทั้งหลายเนี่ยที่ต้องมีการแลกบัตรเพื่ออะไร
อาครับ ครับ ครับ
ก็เพื่อเป็นการหลักฐานว่าเราน่ะได้เข้ามาแล้วก็เพื่อระบบความปลอดภัยแต่ว่าเราก็อย่างที่บอกว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องให้บัตรประชาชนนะครับ
อืม อ๋อ
อืมครับ
ครับ
บัตรอื่นได้ครับยืนยันครับผมนะครับ
อ๋ออ๋อ คือเพราะมันมีบางเคสที่ว่าอย่างไปหน่วยงานที่เป็นเอกชนอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ยืนกรานแต่ว่าอยากจะขอบัตรประชาชนซึ่งบางทีเราบอกเราไม่มีบัตรอย่างอื่นได้ไหมเขาก็บอกเออเข้าไม่ได้หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแล้วเราจะไปเถียงกับเขาเขาก็ไม่ให้เราเข้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับพี่สุชาติที่
ก็อย่างที่บอกครับคืออย่างที่บอกว่า
ครับ
มันก็ต้องดูว่าเมื่อไม่ให้เอาเข้าแต่ทีนี้มันมีความจำเป็นถ้าอย่างนั้น
ครับ
โชว์ได้ไหมล่ะถ้าอย่างนั้นโชว์บัตรประชาชนได้ไหมแล้วก็เอาบัตรอื่นเนี่ยให้ไว้แทนอย่างนี้ได้ไหมฮะ
อืม อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อืม
ก็อาจจะต้องมีแนวทางหนึ่งเพราะว่าเรามีความจำเป็นที่ต้องใช้บัตรประชาชนไปติดต่อนู่นนี่นั่นก็ว่าเข้าไปนะฮะ
ครับ ครับ
ว่าจะต้องถ้าคุณ ก็ต้องถามเขาว่ามีความจำเป็นแค่ไหนที่ต้องใช้บัตรประชาชนเนี่ยเพื่ออะไรอันถ้าเพื่อบอกว่าเก็บไว้เป็นหลักฐานว่าคุณได้เข้ามาผมก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมก็เอาบัตรอย่างที่ผมว่าเนี่ยคือบัตรอย่างที่ว่าเนี่ยบัตรอย่างอื่นที่มันไม่ใช่มีเลข13หลักหรือว่า
อืม ครับ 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 อือ
ข้อมูลที่มันมีอยู่ในบัตรของเรานะครับให้
ๆครับ
ถ้าเขาต้องการอีกก็คือว่านี่ไงบัตรประชาชนของผมอยู่ตรงนี้นะฮะตรงนี้ผมต้องการใช้แต่ว่าเดี๋ยวเพื่อจะเอา
อ๋อ ครับ
บัตรอย่างอื่นเนี่ยเป็นแทนอย่างนี้ครับมันก็ต้องยืนยันนะครับคุณเฮาครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มี
ครับ อ๋อ
ตัวไหนที่จะต้องบังคับไว้นะครับ
อ๋อครับพี่สุชาติครับเพราะว่าบางทีเราก็กลัวหรือว่าบางทีเราไปซื้อสินค้าเขาก็
นะฮะ
อ่าซื้อสินค้าเนี่ย
จะขอ เอาบัตรเราไปถ่ายอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อผมก็ไม่เข้าใจว่าเพื่ออะไรนะบางทีเราจ่ายบัตรเครดิตด้วยเขาก็ต้องขอบัตรประชาชนด้วยเพื่อลงประวัติลงอะไรแล้วก็ไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่สุชาติเวลาเราไปซื้อหรือว่าทำประกันหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
โอเค ก็อย่างที่บอกครับบัตรประชาชนเนี่ยพวกนี้เนี่ยมันจำเป็นและสำคัญ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องวิธีลดความเสี่ยงอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้คือว่า
ครับ
ก็เขียนอย่าง 4-5 ข้ออย่างที่ผมว่าเมื่อกี้นะฮะต้องทำอย่างนั้นนะครับ
อืมอืมอ๋อ
อืม
ต้องอย่าไปบอกว่าเอ้ยไม่เป็นอะไรก็ได้อย่างนี้คงไม่ได้นะครับเพราะว่า
อืมอ๋อ
ข้อมูลของเราเนี่ยยังไงมันก็ต้อ
ครับ
ง protect ไปก่อนนะครับนะ
อ๋อครับครับ
อืม
ส่วนสมมติว่าเรา protect ไปแล้วแล้วก็เขียนอย่างที่ผมให้
ครับ
คำแนะนำไปแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ยังถูกเขาเรียกว่าปลอม
อ๋อ
เอกสารหรือว่า เอาข้อมูลของเรานะไปสมัครบัตรเครดิตอยู่อย่างนี้นะฮะแนะนำต่อไปก็คือว่าต้องไปแจ้งความเป็นหลักฐานไว้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับว่า
ครับ อ๋อครับ
อืมครับ
บัตรของเราเนี่ยไม่ได้ไปดำเนินการ สมัครบัตรเครดิตนะไม่ได้ถูกฟ้องนะฮะไม่ได้เอาข้อมูลตรงนี้ไปนะฮะต้องยืนยันแล้วก็ไปแจ้งความไปก่อนนะครับแล้วก็ส่วนว่า
ครับ ครับ อ๋อ
ถ้าเราไม่ได้มีการเซ็นหรือว่าไม่ได้มีการพูด จริงๆเนี่ยหรือไม่ใช่เอกสารจริงก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาลซึ่ง
ครับ อ๋อ
การพิสูจน์เนี่ยก็ต้องอย่างที่ผมเคย
ครับ
ได้บอกเบื้องต้นนะฮะว่าจะต้องพิสูจน์กันว่า
ครับครับ
ถ้าเราไม่ได้กู้จริงเนี่ยหรือว่าไม่ได้
ครับ
สมัครบัตรเครดิตจริงก็ต้องสู้คดีกันนะครับในลักษณะแบบนี้ฮะ
อ๋อ ครับได้ครับวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านพี่สุชาติเป็นที่สุดเลยนะครับที่ท่านสละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมและป๋าวุฒิในรายการนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องขอกราบเรียนประเด็นนี้ยังมีเพิ่มเติมอีกแต่ว่าพอดีเวลามันกระชั้นเข้ามานิดนึงนะครับพี่สุ
นะฮะ ได้ครับ
ครับ
ชาติครับ นะครับ
ได้ครับคุณเฮาครับ
อ่า
นะครับต้อง
ยินดี
ครับ
กราบขอบคุณเป็นที่สุดเลยครับท่าน
ครับผม
กราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับท่านพี่สุชาตินะครับสิงคเนติโรจน์นะครับนะฮะท่านเป็นทนายความชื่อดังนะครับสำนักงานกฎหมายสุชาติแอนด์แอสโซซิเอทนะครับเบอร์ติดต่อของพี่สุชาติก็081นะครับ638นะครับ4207นะครับถ้าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมมีประเด็นทางด้านกฎหมายนะครับลองโทรไปเรียนปรึกษาท่านพี่สุชาติได้นะครับท่านใจดีมากๆเลยนะครับ
ได้ครับ ครับ ครับ มีประเด็น ท่านใจดีครับ
ครับต้องกราบขอบคุณท่านพี่สุชาติเป็นที่สุดเลยนะครับคุณสุชาตินะครับสิงคเนติโรจน์นะครับท่านเป็นทนายความชื่อดังนะครับสำนักงานกฎหมายสุชาติแอนด์แอสโซซิเอทนะครับอาจจะต้องโทรไปเรียนปรึกษาท่านก่อนนะครับว่าท่านสะดวกไหมนะครับแล้วค่อยเรียนปรึกษาท่านถึงประเด็นต่างๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างท่านพอจะมีคำแนะนำยังไงบ้างนะครับแต่ว่าในเรื่องของบัตรประชาชนผมมองว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะครับบัตรประชาชนนะครับอาจจะมี electronic card ด้วยอะไรนะฮะแต่ว่า laser ID ด้านหลังด้วยนะฮะแต่ว่าบัตรเนี่ยนะฮะสำคัญมากเลยนะฮะแม้ว่าเราจะบางทีเราจะเข้าสถานที่เอกชนนะฮะบางทีเราจะไม่ให้เขาก็อาจจะไม่ยอมอะไรเงี้ยฮะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าข้อมูลเรารั่วไหลแล้วเราถูกเอาไปใช้ในด้านอื่นมันก็ต้องเสียเวลาไปนั่งแจ้งความแล้วกว่าจะมาพิสูจน์ทราบได้บางครั้งหรือว่ายิ่งโลกโซเชียลนะครับบางทีขออนุญาตถ่าย ใช้มือถือถ่ายบัตรหน้าบัตรเราใช่ไหมฮะเสร็จแล้วอาจจะไปปริ้นได้เซ็นได้กว่าจะมาถึงเราดำเนินคดีกว่าจะไปพิสูจน์ทราบอะไรต่างๆเราก็อาจจะต้องไปสู้ความต้องไปหาค้นหาเอกสารต้องมานั่งทำ timetable ก่อนว่าเป็นยังไงบ้างเราไปที่ไหนมาบ้างเราไปให้ใครบ้างแล้วเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จะทำยังไงใช่ไหมฮะเหมือนกับในช่วงก่อนหน้านู้นผมก็ อยู่ดีๆบัตรเครดิตผมใบหนึ่งก็โดน ระงับไม่ให้ใช้แบบ ซื้อของเพราะว่าบอกว่า มียอดจากต่างประเทศเข้ามาตัดอะไรเงี้ยฮะทางหน่วยงานที่ออกบัตรก็เลยขอระงับไว้ก่อนแล้วก็ค่อยทำเรื่องออกบัตรใหม่อะไรเงี้ยนะครับมันก็เป็นเรื่องหลายๆเรื่องหรือว่าในเรื่องของ บัตรประชาชนนะครับบางทีเราจะต้องใช้แลก ในสถานที่ต่างๆหรือแลกบางทีเราต้องการ จะใช้สิ่งอำนวยความสะดวกของสถานที่นั้นๆอาจจะต้องขอบัตรประชาชนไปแลกใช่ไหมครับเพื่อทำตามหน้าที่เสร็จแล้วบัตรประชาชนเราจะมีความมั่นใจได้ยังไงว่าบัตรเราจะปลอดภัยข้อมูลเราจะไม่รั่วไหลจะไม่มีใครนำข้อมูลเราไปใช้หรืออะไรต่างๆใช่ไหมครับซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นที่ผมมองว่าน่ากลัวเหมือนกันนะครับในเรื่องของบัตรประชาชนนะครับแต่ว่ายังมองไม่ออกถึงมาตรการต่างๆหรือว่าอย่างที่ได้เคยคุยในรายการนะครับเราอาจจะมีการใช้คล้ายๆกับแอปใดแอปหนึ่งได้ไหมฮะที่เราเข้าเหมือนกับเราเข้าไป เช็คอินสถานที่ต่างๆแล้วเราก็ใช้ QR code แล้วเราก็เช็คอินเข้าไปแล้วใน QR code ก็จะแจ้งรายละเอียดของเราใน QR code ทางหน่วยงานต่างๆก็จะรู้ข้อมูลเราเป็นใครอยู่ที่ไหนเบอร์โทรศัพท์อะไรสามารถที่จะติดตามเราได้เงี้ยนะเราก็ลดการที่จะมอบบัตรประชาชนให้กับทางหน่วยงานหรือสถานที่ต่างๆเพื่อความปลอดภัยเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรไหมและเขาจะดูแลบัตรประชาชนเราเหมือนกับที่เราดูแลไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นประเด็นที่ ก็ มองในมุมมองก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงท้ายของชั่วโมงนี้นะครับพักสักครู่ครับ